ครับก็สวัสดีนะพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ได้ชมพระสายปิดตานะครับ องค์นี้ก็ถือว่า หลักร้อยหกสิบปีไปแล้วครับเป็นยุคราวคราวเดียวกันกับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเขือวัน องค์นี้คือ ปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือนะครับ ฉะเชิงเทรา องค์นี้พิเศษคือ หลังยันนะครับหลังยัน พระปิดตาที่หลักร้อยห้าสิบปีไปแล้วพี่ ดูแค่ความเก่าไม่ได้นะครับพี่ ได้เห็นเนื้อนี่ โหยสุดจัดครับ นี่นะครับ โอเคนะครับอันนี้อันนี้องค์แรกนะอันนี้จาก เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับแล้ววันนี้ผมมีพระปิดตา มาให้ชมทั้งหมดสามองค์แต่เป็น เกจิของท่านอื่นๆด้วยนะครับ วันนี้มีมาจากที่ไหนบ้างนะครับของ เอฟ ซี เปิดพระ ท่านแรกนะครับ พระอาจารย์เมืองเลยนะครับ พระอาจารย์เมืองเลยชุดนี้นะครับ ที่ผมดึงกล้องให้ดูนะครับ ชุดนี้เป็นพระสมเด็จ แต่ว่าเนื้อหา ตัวผมยังไปไม่ได้นะครับชุดนี้นะ คนละเนื้อหากับที่ผมเล่นนะครับ อันนี้คือพระอาจารย์เมืองเลยนะครับพระอาจารย์เมืองเลย แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะครับที่ผมโชว์พระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดเหนือเมื่อกี้นี้นะครับคือด้านบน เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับ มาชุดใหญ่ นะครับมาชุดใหญ่เลยแต่ก็มีเช่าหาอยู่สององค์นะครับ เป็นพระปิดตาแล้วก็สมเด็จเจ็ดชั้นวัดเกต เดี๋ยวผมให้ชมครับ นี่นะครับมาชุดนี้ครับ มีได้สององค์คือคู่นี้ครับคู่นี้พระปิดตากับสมเด็จ สมเด็จที่ว่า อ่ะผมให้ดูพระสมเด็จสององค์ของ เอฟ ซี ที่ผมนำมาเทียบเคียงกันนิดหนึ่งครับ อ่ะคือสององค์นี้นะครับ เจ็ดชั้นองค์นี้ที่ผมได้เช่าหา ส่วน หกชั้นอกตันตรงนี้ตัวผมไม่ได้เช่าหา เห็นไหมครับเนื้อหาเขา องค์นี้เป็นพระแท้แต่เป็นพระออกวัดอื่นๆนะครับเหมือนทำล้อพิมพ์วัดเกต แต่เนื้อยังอ่อนอยู่นะครับคำว่าเนื้ออ่อนนี่คืออ่อนอายุนะครับ ส่วนองค์นี้ เจ็ดชั้น อันนี้เป็นเป็นพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมนะครับทรงนิยม อ่านี่ครับก่อนหน้านี้เคยได้มา องค์นี้มี กระเทาะด้านหลังนิดนึงครับ เนื้อหาเดียวกันกับ ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาช่วงปลายปีที่แล้วครับ เนื้อหาเดียวกันเพียงแต่ องค์นี้เป็นพระลงรัก นะครับ เป็นพระที่ ลงรักเดิมๆไม่มีการล้างคราบรักนะครับ แต่ผิวรักเขาหลุดล่อนออกไปเองนะครับ องค์นี้เนื้อวนะสี อมเหลืองนะครับ มวลสารจัดมวลสารจัดจ้านครับ นี่องค์ที่ได้เช่าหาของ เอฟ ซี กรุงเทพอีกองค์หนึ่งนะครับ นอกจากพระปิดตาหลวงปู่จีนวัดท่าลาดแล้วก็มีสมเด็จพิมพ์เจ็ดชั้นนิยมองค์นี้ ด้านหลังเขากระเทาะนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูตรงหลังกระเทาะด้วยครับเอ้ยผมให้ดูหกชั้นที่มาด้วยกันครับ เป็นหกชั้นอกตัน อ่ะแต่เป็นเนื้อเนื้อแท้ครับแต่ว่าเป็นพระ ผิวเนื้อนี่เนื้อหานี่อ่อนอายุกว่ากว่านะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้เช่าหานะครับนี่ผมส่งกลับ ส่วน ทรงพระประธานแบบนี้ ถามว่า เนื้อหานี้ตัวผมยังไม่ได้เช่านะ แบบนี้นะครับ อ่าโอเคนะนี่คือตัวผมไปไม่ได้ครับแต่แบบนี้ผมไปได้ นี่ตรงตรงฐานด้านล่างนิดนึงครับนี่นี่ตรงช่วงนี้ครับ คราบลักตรงช่วงนี้เขายังไม่หลุดอันนี้เขาไม่ได้ล้างนะ ผิวนี้เดิมๆเลย เมื่อเทียบกับ สมเด็จ ปี เก้าสิบห้า ของวัดระฆัง ผมให้ดูแบบนี้ครับนี่องค์นี้จำได้ไหมครับ แขนกว้างหลวงปู่นาค เห็นไหมครับ อันนี้เจ็ดชั้น เห็นไหมครับ อายุนะอันนี้ปีเก้าสิบห้านะครับ นี่ผมให้ดูเฉยๆนะ ผมไม่เทียบเนื้อเฉยๆครับพี่ ดูง่ายไหมครับดูง่าย ผิวพรรณสีพระดูง่ายครับ อันนี้พระเจ็ดสิบปีนะครับ ส่วนองค์นี้เป็นไงครับ โอ้เห็นแบบนี้เนาะ ได้ชมองค์จริงนี่ก็ไปคนละอย่างเลยนะนี่ดูดูหลังนิดนึงครับ นี่ครับอ่าโอเคครับอันนี้ได้เช่าหานะครับรูปภาพทางบ้านเขียวนะครับ อ่ะบรรทัดข้างล่างนี่ครับนี่นี่นี่บรรทัดนี้ครับ แอท ศูนย์ สี่ หนึ่ง เอ็กซ์ เจ จี ยู วาย นะครับ ส่วนองค์ที่ได้เช่าหา องค์ต่อไปนะครับที่ได้ชมนะครับก็คือ เป็นปิดตา อ่านี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบ ก่อนหน้านี้ได้องค์หนึ่งครับ วันนี้มาให้ชมอีกองค์หนึ่งครับ องค์นี้มาจากเหนือนะครับ พระอาจารย์ นะครับ เอฟ ซี พระอาจารย์จาก ทางเหนือนะครับ ขอไม่เอ่ยจังหวัดนะ เดี๋ยวเอ่ยผิดจังหวัดนะครับ ครับคล้ายครับคาครับ ระหว่างเชียงรายกับเชียงใหม่นะครับ เอาองค์นี้นะครับ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบเนื้อผงคุกลักครับดำเมี่ยมเลย เห็นไหมครับ อายุอ่อนกว่าหลวงปู่จีนวัดท่าลาดองค์ด้านบนนะครับ หลวงปู่จีนนี่หลักหนึ่งร้อยหกสิบปีไปแล้วครับ หลวงพ่อเชยก็อยู่ราวๆหลักหนึ่งร้อยปีนิดๆนะครับพี่ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบองค์นี้นะครับ เนี่ยครับ มาคู่กันกับหลวงพ่อแก้วครับ แต่ว่าหลวงพ่อแก้วนี่เนื้อไม่ไม่ใช่นะครับพี่ดูดีๆนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าหลวงพ่อแก้วองค์นี้กับ หลวงปู่จีนที่ผมเช่าหา พี่ดูความ ดูดูดูความ ความมันของผิวเนื้อครับพี่ เห็นไหมครับ หลวงพ่อแก้วเนี่ยเขาสว่างใหม่ นะครับ อันอันนี้คือยังไม่ได้เช่าหา แต่ถ้าเทียบอย่างนี้ครับ หลวงปู่จีนกับหลวง พ่อเชยวัดบางกระสอบ ผมให้ดูแบบนี้ครับ องค์นี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาองค์นี้นะครับ นี่นะครับ เขา ต่างกันเยอะครับ ต่างกันเยอะห่างกันเกือบห้าสิบปีนะครับ อันนี้ร้อยปีนิดๆครับอันนี้ร้อยหกสิบปี โอเคครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะก็มาจาก เอฟ ซี เรนูนครนะครับชุดด้านล่างเนี่ยหกองค์เนี้ย ยังไปไม่ได้นะครับอันนี้ผมส่งกลับนะครับ เอฟ ซี สมุทรปราการมาหนึ่งองค์ครับสมเด็จอันนี้ก็เป็นสายเกจินะครับอันนี้ผมยังไปไม่ได้นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาวัดบางคลานองค์นี้ เนื้อหลอกนะครับอันนี้ผมไปไม่ได้นะครับดูดีๆนะครับทุกวันนี้ ค่อนข้างจะเนียนนะครับ อีกองค์หนึ่งนะเป็นพระปิดตาเหมือนกันที่ได้เช่าหานะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พนมมือ อ่าลองดูครับ องค์นี้ จุ่มลัก ปิดทองนะครับจุ่มลักปิดทอง องค์นี้มองเป็นพิมพ์พนมมือนะครับ พิมพ์อาจจะไม่ได้ตรงพิมพ์นะครับแต่เนื้อหานี้ตัวผม เช่าหานะครับ นี่นะครับ อันนี้ปิดตาพิมพ์พนมมือครับ ส่วนใหญ่เห็นก็คือ หลวงปู่เอี่ยม วัดสะพานสูง นะครับ มีอยู่ท่านเดียวนะครับมีอยู่ท่านเดียว ที่เป็น พระปิดตาพิมพ์พนมมือ นี่ครับ องค์นี้ที่ได้เช่าหานะครับอีกท่านหนึ่งนะ นี่นะครับ อันนี้เป็นเนื้อผงจุ่มลักนะครับปิดทองนะครับ นี่ นี่นะครับอ่ะโอเคนะครับนี่คือคร่าวๆที่ได้เช่าหา ของวันนี้ครับมีพระปิดตาสามองค์นะครับแล้วก็มีสมเด็จหนึ่งองค์ส่วนที่ยังไม่ได้เช่าผมส่งกลับให้นะครับ ก็วันนี้เปิดพระคร่าวๆประมาณ เจ็ดกล่องนะครับ ก็ที่ได้เช่าหา ส่งรูปภาพให้ดูทางไลน์นะครับ ขอบคุณมากครับ